แม่ แม่ ก่อนนะน้องที่ล้างมือให้มันก่อนนะ
ตำข้าวปุ้นพี่น้อง ตำข้าวปุ้นให้มันส่าง โอ้ย เขาช่างสั่งแต่มีแต่จาม กินตำนำกันพี่น้อง โอ้ เส้นยาวแท้ เอาแม่เมฆ ทอดไข่กินบ่ลูก
ไม่ใช่ไข่
เฮ็ดได้อยู่บ่ล่ะ
แม่
เฮ็ดเองได้อยู่บ่ล่ะลูก เฮ้ยเฮ้ย ลุกนะแม่ มันเจ็บแขน มันเฮ็ดให้ลูกแน่ กินข้าวจี่นะ มันทอดไข่นะให้มันนะ กินกับน้องนะ
กินข้าวจี่
ใส่ไข่นะ
ข้าวจี่ทาไข่บ่ มา มาสิแปะให้
ให้ลูกแน่
นี่ก็สิหลับไปอย่างเดียวเลย
ไปคนละก้อนนะกับเมฆน่ะ เมฆก้อนหนึ่ง เอ้ย มาก้อนหนึ่ง
เอายังไงเนาะ ปกติยามหนาวเนี่ยก็กินข้าวไก่ ก็เป็นแล้วมันมีความโดนหิวแล้วบัดนี้ เห็นเบิดนี่เนาะ
ยังเห็ดเบิด
เข้าแล้ว เสียงมันเพลียๆ แดดมันเมื่อยบ่ได้ บ่คึกบ่คักเลยวะ
กินบ่ลูก กินบ่
เอา ใบเกลือบ่
อ่ะ กัดหยัดเข้าไปเบิดนั่น เอาเข้าไป ผักนะ ยำ กลืนกิน กินแบบนี้
โอ้ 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 โจโจ้ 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 จ้าจ้า จ้าจ้า ถ้าบ่ไข่ ฮะ
แต่
นี่คือจะเขาจี
เป็นไงได้ลูก เผ็ดบ่
ว่ามา
ได้ยินบ่พ่อถาม
เดี๋ยวแต่ยังเจ้าอยากไปลุงเอ้ย
ใส่ไข่ ใส่อยู่บ่
บ่ได้กินน้ำเลย
บอกเลยอะ
ใส่บ่
ใส่รส
ใส่เกลือ จ้าจ้า จ้าจ้า นั่นแหละเนาะ ข้าวจี่ลูกบ่แม่นจ้าจ้า เนาะ
ปิดน้ำแล้ว
หืม เอาอีกบ่ลูก พอแล้ว
ข้าวจี่จุ่มไข่ด้วยเนี่ย
ข้อยละอุกใจ คนงามข้อยกินแล้ว กินหมูน้อยนี่ เขาก็บ่อยากมีเนาะ เล่นมาจะชู้อยู่ ม้วนใหม่กับม้วนเก่ายังบ่ เออนะ
เอามาตรงนั้น
เอาเรื่องนี้
ฮะ ไข่ลูกเฮ็ดบ่เฮ็ด เออ เดี๋ยวพอที่หน่อยเนาะ
หืม
สองบ่
อยากไว้หาเผากันเห็นบ่
พอเฮ็ดแนวแซ่บๆ เนี่ยก็
มีใครกินนำข่อยเลยเนาะ
พอเฮ็ดแนวแซ่บ
ๆ กินผู้เดียวกัน
ใจว่ามันบ่เผ็ด
บ่เผ็ดปานใด ปกติแม่ตำเผ็ดกว่านี้
บ่เผ็ดแน่
ถ้าบ่เผ็ดเลยมันก็แห้งสิบ่แซ่บแม่ว่า
มันจะจุ่มง่ายใส่จานนะ จุ่มได้ได้ถูก ให้มันหักกรอบมันจะจุ่ม
มะกอกอันนี้นวลหลายๆเฮ้ย
นี่
ข่อยสิเพาะเอาเบี้ยมัน
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เป็นมะกอกมันสูง
ฮะ เพาะเอาเบี้ยมัน
ว้าวโธ่
ในมัน
เจ้าคือบ่เฮ็ดแต่รุนคือพอปัญหากันอิ่มเลย บ่
เออ <coughs> ว่าหน่อยก็
อ่ะสบายดีพี่น้องอยากเปาะเบี้ยวประกอบ
แม่เที่ยวไปเปิดมันเนาะบอลจ้ะ
งานปล่อยมันประกอบ เพื่อสิกินมาหางจักปีเชียว เว้ยมันบ่แม่นมักเล่นมักเคือได้มักกอกได้
นั่นบอก
ผักนะเออ เจ้าจะบ่ตายปะก่อนมันบ่
รู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องน้อยๆบอก
ยังดอกเห็นว่ากัน ว่าเราให้ตายปะก่อน
อืมมันบ่แม่นมักเล่นมักเคือแล้วพี่น้อง
เนาะ ลุง อย่างหน่อยก็
เผื่อสิใหญ่มันได้กินหมากว่าง่ายๆเลย10
เบอร์สิใหญ่ก็
20ปีผมก็
โอ้ยโอยดังจับดึงขึ้นก็เห็นเด้อแห้งๆได้โอ้ย โหเมฆไปดิ
อืม
ก็ว่าให้ลูกให้หลานกินแล้วเออ กินหน่อยหนึ่งก็เอาหลดเลยจะเป็นไหนได้กับ น้ำมูก มักออกแท้ๆนะมันเผ็ดหน่อยหนึ่งอ่ะพอสะออนก็เจ้ากินเผ็ด ขี้มูกเขาบ่ไหลเลย ไม่ได้มีเลยได้บางคนนะเขากินนะ เขาแบบเผ็ดหน่อยหนึ่งบ่ได้เอาลูก แต่ผัดยะเผ็ด แต่ก็หดตัวนี้นะ อ่านย่างรถแตกแล้ว
ค่อยงงแถวคอยมักมีรถแตกเนาะมันเป็นหยัง เอาแต่ตีนรถแถวคอยนี่ แถวโค้งนี่ระบาดนะ
อันนั้นเนาะ ย่างมันก็ต้อยนะเขาลงหลายโพดลงหลายก็มากี่หินมันละเปื่อยเนาะ
เดี๋ยวมาต่อย
เขาบ่ใส่มากี่หินนะมันพอดีกันกับ ให้มันใส่มันหลายกว่าย่างมักต้อยนะ
มันบ่แม่นแบบว่า อันเขาซ่อมถนนตัวมันสิมันอันนั้นคือบ่แม่นนักวิชากร เก่งพวกนั้น
บ่แม่นนักวิศวกร
บ่แม่น เออบ่แม่นพวก นักวิชาจำเป็นซื่อ
ซุ่มซ่อมถนนซื่อๆบ่ บ่แม่นสร้างเฮ็ดถนนเนาะ
แม่
เฮ้อ
หมอส่งแล้วหมอส่งมาบอกว่ามื้อนี้เขาปวดตาเบิดคาบเลย
แล้วเฮ็ดอะไรบัดนี้
จะอาจารย์จะได้เซ็นคืนบ่
เจ้าก็ทักบอกอาจารย์ว่าแขนเจ้าเจ็บ
ไปได้อยู่ลุงเอ้ย
ไปได้แต่เขียนบ่ได้นี่ไงเฮ็ดแนวใด
เขียนบ่ได้เลยบ่
เขียนบ่ได้แล้วเนาะมันเป็นเจ็บเบื้องนี้ เจ้าบ่หัดเขียนเบื้องซ้ายนำเนาะ อันเด้อันเด้โอ้ ไวแท้
ตักน้ำมากินนะ
น้ำมานี่แหละกินบ่
เทสำลีออกได้
อ่ะ อ่ะ
ว่าบ่
เพิ่นดึงแขนมาแล้วพี่น้องเพิ่นอยากกินกะจี
คิดด้วย
โอ้ยมันยังบ่เหลืองซ้ำนี่เลย ยังบ่เหลืองซ้ำลูก
เอาลงต่ำโพดบ่เอาขึ้นสูงโพดบ่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเข้าไปใกล้ เพิ่นอยากแห้งเลยนี่ เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อเดี๋ยวพอเฮ็ดให้กิน ไปเลย FC เอ้ย อายะอยู่นี่ อาหารไก่บัดนี้
ทำหลายบ่